สบายดีสวัสดีครับตอนนี้อ้อมยืนอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศของ พี่ๆคนไทยนะครับบรรยากาศยามเย็นหรือว่าบรรยากาศตอนว่างๆตอนเลิกงานตอนทำอะไรจะมาทำกิจกรรมแบบนี้ทุกคนนะ ต่างชาติจนอึ้งนะทุกคนดู โอ้ต่างชาติเห็นอึ้งนะทุกคน คือแบบว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะทุกคนก็คือแบบว่าออกกำลังกายนะออกกำลังกายเพื่อ ให้ร่างกายสดชื่นนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือว่าเด็กนะครับผมนะประเทศไทยนี่แบบ ไม่แปลกใจว่าทำไม สวนสาธารณะประเทศไทยถึงเยอะนะเพราะแบบนี้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพแบบนี้ก็คือแบบ โอ้ว่ะประเทศไทยเขาแบบ ทำแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็คือออกกำลังกายเป็นหลักเลยพี่ๆเท่มากนะทุกคนนะขนาดว่าอายุยังไม่เยอะนะ ยังสู้เขาไม่ได้ทุกคนดู โอ้ ดูเลยพี่ ออกกำลังกายตอนเย็นๆนะ โอ้ หาชมแบบนี้ได้ยากนะพี่นะอันนี้สวนลุมคือแบบคนเยอะมากนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น คนไทยเองนะทุกคนต่างชาติหลั่งไหลเข้ามานะทุกคนนะ มาออกกำลังกายดูดิ สุดยอดนะประเทศไทย ตอนกำลังจะตกดินนะพี่ คึกคักมากนะพี่นะ แบบนี้มันก็สนุกนะทุกคนคือแบบได้เหงื่อได้อะไรเนาะ โอ้เต้นพร้อมกันเลยนะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ ดูดิ ฝรั่งทุกคนนะ อดใจไม่ไหวนะต้องเต้นตามนะทุกคนดู โน่นไกลๆทุกคน ว้าว ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะจริงๆนะทุกคน วันนี้สวนลุมพินี มีงานนะพี่ๆนะ ดูดิ ต่างชาติเห็นก็ยังยืนดูทุกคนนะ เป็นเอกลักษณ์สวนลุมพินีนะพี่ ดูพี่ คือแบบว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะทุกคน มีแต่คนออกกำลังกายครับผมนี่ ไปเราไปที่โน่นกันดีกว่า บรรยากาศดีมากนะ ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะพี่ๆ เพราะว่า คนจะได้เยอะเนาะ อากาศแล้วก็ เย็นสบายนะ อันนี้ผมก็มา ที่สวน ลุมพินีนะครับ คนก็เยอะนะ งานดนตรีนะที่สวนลุมพินีก็มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มานานก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศทุกคน อีกไม่นานนะทุกคน ก็ เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วอีกเหลือไม่กี่เดือนเนาะเหลือแค่2 เดือนเองทุกคนคือแบบเร็วมากนะปีหนึ่งนี่คือผ่านไปเร็วมากนะพี่ อยากทำอะไรก็รีบทำเนาะความสุขทุกคน นี่ก็คนเยอะนะต่างชาติเยอะวันนี้มีงานดนตรีที่สวนลุมพินี หม่อมก็ไม่ได้ค่อยได้มาแต่ว่าเพื่อนๆก็มาหมดแล้วนะแต่ว่าบอมก็ติดธุระติดนู่นติดนี่ เรื่องส่วนตัวเนาะก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายอะไรพี่ๆได้ชมหรือว่าได้อะไรเลยนะ นี่ก็มาถ่าย ให้ชมเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอใครบ้างวันนี้ เพื่อนๆก็น่าจะมาหรือไม่มานะก็ไม่แน่ใจ ถ้ามาก็น่าจะเจอกัน บรรยากาศดีมากทุกคน คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา เดี๋ยวดิ มีแต่ต่างชาตินะครับผมนะ คือแบบประเทศไทยนี่ไป ทุกที่ก็จะได้เห็นสวนสาธารณะค่อนข้างจะเยอะนะผมนะ อันนี้ งานดนตรี ปกติอ้อมก็มา เกือบทุกปีนะครับผมนะ ตั้งแต่อ้อมทำ YouTube ก็มาเกือบทุกปีแต่ว่าปีนี้มา ช้าผิดปกติเนาะ เพราะว่า งานเยอะ ตบมือกัน เยอะแยะเลยพี่ๆ
เราทุกคนรู้จักบทเพลง Let It Be มานานนะครับ ตั้งแต่ปี 1970 ซึ่งเป็นช่วง
คนเยอะนะครับพี่
ในปีแรกที่ออกอัลบั้มนี้นะฮะ เราจะไม่ถามว่าก่อนหน้าอัลบั้มนี้ชื่ออะไร
ดู
อัลบั้มนี้ชื่ออะไรนะครับ แต่เรามีรางวัล
คนเยอะมากครับนั่งเต
ง่ายๆที่สุด
็มเลยทุกคน
นะสองรางวัล รางวัลนี้เหมือนรางวัลด้วยแล้วก็เป็นการขอโทษด้วยเพราะว่าได้รางวัลนี้ปั๊บเนี่ยก็ต้องออกไปอยู่ที่แถวขอบพอดีนะฮะเพราะเป็นเก้าอี้
นี่ก็เป็น บรรยากาศ ด้านนอกเนาะ
ไม่สามารถจะตั้งข้างในนี้ได้นะฮะ
มี ทุกปีนะ
We have two prizes, and these two prizes are the
ทุกคน
prize from Bunrop Brewery, our principal sponsor here.
ต่าง ชาติเยอะมากนะครับผมนะ
And of course, if you receive this prize, you probably have to sit a little bit farther away because of the chair.
แต่ว่า เพื่อนๆผมไม่รู้ไปไหนหมดนะทุกคน ดูคนมาดู
And the very instrument that we heard on this, I would say, universal message and the spiritual anthem is piano. And this is the ballad from the piano-driven balladry
คนเยอะมากนะครับ
played and sung originally
เยอะจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะเยอะแบบเยอะมากๆอะทุกคนนะ
by one, two, three ใครครับที่เป็นคนแรกที่เล่นเปียโนด้วยแล้วร้องด้วยสำหรับเพลงนี้ครับ Let It Be ครับ yes Paul McCartney ขอบคุณมากครับ ยืนขึ้นนิดนึงครับ พอได้เก้าอี้แล้วไปนั่งที่ขอบข้างนอกเลยนะฮะ <laughs> Just kidding นะครับ โอเค
ดูพี่
Not only is piano the principal music
ต่างชาติ นะครับนะ มาเยอะมากครับผมหนึ่งเนาะคือ
instrument, we do have
ฝรั่งทั้งนั้นเลยครับผม
guitar.
ชาวต่างชาตินะครับ
So who played the original guitar, the memorable guitar tune
ที่มา ชม การแสดงดนตรีสวนลุมพินีเนาะ
of Let It Be?
เยอะมากครับผมดูดิ
ครับใครครับครับ ครับ ครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ No, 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 no. เสื้อสีดำครับ เสื้อสีดำครับ กระเป๋าเขียวนั่นแหละครับ จอร์จแฮร์ริสันครับ เวลาตอบเนี่ยอย่าแอบแอบนิดนึงอย่าดู <laughs> ขอบคุณครับ คุณเก่งเห็นไหมครับนั่นแหละครับจอร์จแฮร์ริสันเป็นผู้ที่เล่นกีตาร์นะครับ อันนี้คือรางวัลแห่งการกดไวนะฮะ เอาละครับไหนๆเราก็มาถึงเรื่องราวของบทเพลงแห่งความฮึกเหิมความรักความองอาจนะฮะทุกครั้งที่เรารู้สึกพ่ายแพ้หรือว่ารู้สึกว่า จะต้อง ต้องการคำเขาเรียกอะไรฮะต้องการกำลังใจเรามักจะอธิษฐานต่อดวงดาว ไม่ทราบเป็นอะไรนะฮะดวงจันทร์ก็ไม่อธิษฐานจะอธิษฐานต่อดวงดาว ขอให้ดวงดาวนั้นเนี่ยประทานความ กล้าหาญหรือว่านำทางเราให้ได้นะครับ We always think of stars when we really wish to accomplish and to achieve something.
เยอะมาก นะครับ
And I don't know why we don't pray to the moon and we don't pray to the sun, but we pray to the star. And this will bring you to stars from
ดูทุกคน ต่างชาติก็ นำผ้านำอะไรมาปูนั่งคือแบบ
Ladies and Rising. And I'm proud to introduce one of the stars from the stars that have been always shining.
จะไม่กลับ แล้วนะพี่
Ladies and gentlemen, Git.